พี่น้องมือนี้อยู่กับเขียวการยางจังหวัดสุรินทร์ครับนี่ครับพอดีมือนี้ผมสิเอาน้ำไปส่งเอาน้ำไปส่งพุ่นละครับ อำเภอกาบเชิง เพิ่นสิจัดงานวิ่งเนาะของจังหวัดสุรินทร์กับทางอุดรมาเช็คลมยางก่อนครับนี่ครับเขียวการยาง มาเช็คลมยางก่อนเพราะว่าผมบรรทุกน้ำไปประมาณ ประมาณร้อยแพ็คแล้วก็เครื่องดื่มอีกข้างในข้างในแคบรถนะครับ มื้อนี้ต้องขอขอบคุณเขียวการยางด้วยครับจังหวัดสุรินทร์ ที่เพิ่นนี่ให้อนุเคราะห์อนุเคราะห์ เบิ่งเช็คลมยางให้ข่อยพี่น้อง นี่เอาไปส่ง พี่น้องทางอำเภอกาบเชิงพุ่นละครับ โอ้ครับ เช็คลมยางให้เดินทางปลอดภัย มาจากสุรินทร์มีปัญหาเกี่ยวกับยางพี่น้องนี่ มานี่ละเขียวการยางพี่น้องเลย นี่เด้อ ขอบคุณเพิ่นหลายๆครับเอาจักบาทครับ ฟรีเนาะครับโอ้ยขอบคุณหลายๆครับฟรีครับพี่น้องครับใบ เขียวการยางเพิ่นบ่คิดตังค์ผมเดินทางก่อนเด้อครับวันนี้ขอบคุณเฮียหลายๆครับสวัสดีครับไปเลยครับ ไปเลยพี่น้องนี่มาเติมลมอยู่ เขียวการยางเพิ่นดูแลลมยางให้เรียบร้อยไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ